ว้า มายังมายัง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมารีแอคเพลง Less is More <laughs> ตอมอรีแอค แกคือตอนนี้แกได้ยินเสียงป้าว่า คือตอนนี้ MV กำลังจะออกแล้วนะครับผมเหลืออีกไม่กี่วินาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเพลงใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับสิ่งเล็กน้อย Less is More ของ 4EVE นะครับผมไปดูกันเลย ไม่มีอะไรพูดเยอะไปดูกัน ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย <laughs> ตอมอรีแอค มาแล้ว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
Welcome, my friends.
Welcome my friend.
Long time no see.
Long time no see. โอ้หัวปั้ว
Do you remember from the land far away?
Fall and far away.
Let's open
Open
the box
the box
and enjoy the 4EVE story.
Story. ถึงอาอายใน10 ปีข้างหน้ายังจำกันได้ไหมจ้า7 ขวบ อ้อยน่ารัก หุย หัวหัวหัวหุย พันอยากเป็นนักร้อง
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร
ฮันน่าอะไรอ่ะ ฮันน่ามิวทูด
ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ
โอ้ยเป็นเพลงแบบสบายสบาย
ถ้ามองตรงนั้นแล้วภาพมันเบลอ
น่าสวยมาก อ้าย
ให้ฉันพูดแทนได้
ลูกทำไมบ้านเล็กจังเลย
ไหม จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร กันในฉันทุกๆคืนแค่นั้น
พี่ไม้
สติ๊กเกอร์ที่ส่งหากันที่ส่งให้ฉันทุกวัน แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจออะไรที่แสนยิ่งใหญ่
เอ้ย เว้ยคุณไป คุณกล้วย
เธออาจจะไม่รู้ที่เธอคง
อุ้ยอยู่ในตู้อ่ะ
น้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจ
โจรินปรินเซสโช
ภาพที่ให้ฉันมา
อะไรอ่ะ
ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน แต่ มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิ
เออ
น
เดี๋ยวนะ
คิดถึงฉันมาแล้วเธอคือความง่ายๆว่า morning แค่นั้นไม่ดีฉันหวังว่าเธอก็คงไม่รู้ดีจะบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าตั้งใจที่จะทำมันน่ารัก You got me bad bad ก็แบบว่า
คุณอะเขา spoil นี่มาตลอด วิ ตาออมแลบ ไหวแลบ
get love ความรู้สึกมัน over เราได้แค่จะบอกว่า miss you. Well, that is more I just want you more and more แกงก็ทำให้ขอจอบ
วู้
that I'll give you all.
ดีอ่ะ
ถึงฉันต้องไปเจอที่ไหนก็ไปส่งถึงจะงงแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีพาแบบนี้ก็ยังทนเขาเป็นเธอนี่ แหละที่ฉันทั้งหมด ใครว่าธรรมดาพอมีให้กันมา daily
เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านี้แบบนี้เนี่ยละที่ I
You can call me love and you can call me Avery.
แต่ยังไม่เข้าใจจะเรียกเธอให้ดังๆว่า baby
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอ
น่ารัก
รักที่แสนยิ่งใหญ่
เออนะอุ๊ย
เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่
แกเพลงดีมาก
มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉัน
ดีอ่ะว้ายอุ้ยชอ
ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
บ อุ้ย อยากเป็นนักร้องจนวันนี้แล้วมาเป็นนักร้อง
มากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิ
โอ้ย พี่ใหม่ก็คือมีความเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
น
พันพันพันช์
ดูน้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน
โอ้ย ภายใน10 ปีข้างหน้ามาเจอกันนะว่า
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย
เพลงนี้ต้องปัง Direct by
เธอคงไม่เข้าใจ
เฟยเฟยเหรอ
ตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
พวกเธอก็คือเมื่อกี้คือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเราไม่ได้เก็บรายละเอียดหรือไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับผมดูแค่ว่าทุกคนเนี่ยพูดถึงตัวเองในวัยเด็กเราก็มีความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาคนนั้นมีอย่างนี้คนนี้มีอย่างนั้นแล้วคนนั้นก็มีอย่างนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่า MV ที่แท้จริงเนี่ยมันน่าจะประมาณไหนนะผมแต่เราก็ เป็นความรู้สึกของเรานะครับผมแล้วก็ตัวเพลงด้วยอะไรด้วยนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังดีๆ แล้วก็ดูกันดีๆ แบบ recap ไปด้วย โอเคปะถ้าโอเคไปดูกันเลยจ้า
Welcome, my friends.
สวัสดี เพื่อนๆมาได้เจอกันเมิน
Long time no see. Do you remember
จำได้ก็
From the land far
นี่ไง ตอนต้น MV เนี่ย Punch เป็นคนเอาซองจดหมายออกมา
away?
From the land far away ก็คือจากดินแดนที่ไกลแสนไกล ถูกไหมวะ
Let's open
เปิดสิ
the box and enjoy
เปิดกล่อง และก็สนุกไปกับเรื่องราวของ
the 4EVE
4EVE Story เรื่องราว 4EVE ก็พอ
story.
ถึงอาอายในอีก10 ปีข้างหน้ายังจำกันได้ไหมจ๋าอาย7 ขวบ ว้าวกล่องใหญ่เริ่มเทิม โอ้ย น้องน่าจะมีความชอบเกี่ยวกับบ้านตุ๊กตาเขาเรียกว่าบ้านตุ๊กตาใช่มีความน่ารักเนาะมีความแบบบ้านตุ๊กตา ส่วนพันช์ก็จะเป็นหนังสือความทรงจำที่พูดถึงตัวเองในวัยเด็กว่า พันช์อายุ8ขวบอยากเป็นนักร้อง To Hannah dear future self future self ก็คือสำหรับตัวฉันในอนาคต How have you been in past 10 years เมื่อ10 ปีที่แล้วของคุณเป็นยังไงบ้าง น่าจะใช่เลยเนาะ
เธออาจจะมองไม่ชัด
อ๋อ แฮนนามิลทูชก็คือฟันน้ำนม
เท่าไร ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ จะมองตรงนั้นแล้วภาพมันเบลอ
เนี่ยของอาไอมันจะมีความแบบ เป็นแบบบ้านตุ๊กตา
ให้ฉันพูดคำได้
มีน้องแมวน้องหมาน้องหมี
จับมือฉันตอนที่
อ๋อคุณไม้เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ไม้อะไรวะ To my โอ้ยอ่านไม่ออกอ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ To my จำเราเองของขวัญของเธอมาให้แหละอ๋อเราเอาของขวัญของเธอมาให้แหละ For my อายุ13ขวบอ๋อเป็นการปิ้นความปิ้นไงอ่านกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร
โอ้ย มันทำให้เราคิดถึงตอนเด็กนะถ้าเราได้แบบมีของชิ้นหนึ่งอะฝังไว้ให้ตัวเองในวัยเด็ก ฝังไว้ให้ตัวเองตอนโต เราก็จะรู้สึกคิดกลับไปคิดถึงวันวานเหมือนกันนะ
กันในฉันทุก
เรานิทานให้กับตุ๊กตาฟัง
คืนแค่นั้น สติ๊กเกอร์ที่ส่งหากันที่ส่งให้ฉันทุกวัน
ว้า
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
โอ้ยไอ้น่ารักมากเลยชุดเนี้ย แกอุ้ยพานเหมือนพานตอนเด็กเลยอ่ะติดคลิปอ่ะ
นั่นคือการ
ของใครอ่ะคุณกล้วยกล้วยมีจดหมายปะ
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
โอ้ยอ่านไม่ออกอ่ะของคุณกล้วยอ่านไม่ออก
นั่นคือการได้เจอ รักที่แสนยิ่งใหญ่ เธอ
อ๋อคุณกล้วยเป็นตุ๊กตาหมีที่ไปเขาเรียกหยิบในตู้
จะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่
มันมากมาย
มันมากมายฉันจะรักษามัน
ทำไมของตาออมถึงเป็นรถอ่ะตาออมรถแบบรถไฟ
ไว้คือสิ่ง
อ๋อตาออมชอบเล่นแบบ บ้านเล่นอะไรอย่างงี้ป้าแบบ
เล็กน้อยที่แสนมากมาย
ครอบครัวโจริน
เธอคงไม่เข้าใจ
Princess Snow Globe อ๋อ Princess in the Snow Globe เจ้าหญิงในลูกแก้วหิมะใช่ปะลูกแก้วหิมะ Globe ตัวนี้
ตอนที่ให้ฉั นมา ความ
เนี่ยพออ่านแล้วก็มีความทรงจำย้อนกลับไป
ของเธอนั้น
ตอนเด็กๆเหมือนว่าอยู่ในลูกแก้วหิมะ
น้อยแต่
มันมากมาย
เธอคิดว่าไม่เท่าไร
เนี่ยคุณไมค์ก็ย้อนกลับไปว่าแบบตอมอเชื่อว่าเด็กๆผู้หญิงทุกคนที่มีตุ๊กตากับตัวเองก็ต้องแบบเลี้ยงประหนึ่งแบบเป็นลูกแล้วก็แบบ ให้แบบดูทีวีด้วยกันพอเจอฉากอะไรที่แบบอุ้ยเขินๆก็ปิดหน้าตุ๊กตาตอมอเชื่อว่าทุกคนเคยทำ
แต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอคือความง่ายๆว่า morning แค่นั้นยังไงไม่ได้ทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดิ
เออ
จะบอกดีไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารักอะ
เออ
You got me bad bad ก็แบบว่า get love ความรู้สึกมัน over เราได้แค่จะบอกว่า miss you
Well, less is more, I just want you more and more again ก็ทำให้ขอ job that I'll give you all.
ถ้าฉันต้องไปเจอที่ไหนก็ไปส่งถึงจะงงแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีพาแบบนี้ก็ยังทนขอเป็นเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมด
คือเหมือนมันเป็นเรื่องราวในวัยเด็กของแต่ละคนว่าตอนเด็กๆของแต่ละคนชอบอะไรเนาะทุกคนเนาะ
ว่าธรรมดาพอมีให้กันมา daily
เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านี้แบบนี้เนี่ยละที่ I
You can call me love and you can call me Avery.
ถ้ายังไม่เข้าใจจะเรียกเธอให้ดังๆว่า baby
โอ้ย
แต่สิ่ง
คือตรงพันอะ feel เหมือนแบบว่าอยู่แบบห้องเล็กๆใต้เตียงที่แบบมีเด็กมีลูกสมุนของเราอยู่ใต้นั้นเนาะแต่ก็อาจจะไม่ใช่แหละแต่ตอมอว่า feel มันได้คล้ายๆได้จากเธอ
เล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำ
เนี่ยแล้วก็แบบทุกคนต้องมีแบบ feel เด็กยิ่งเป็นเด็กต่างประเทศนะต้องมี feel แบบว่าเก็บฟันไว้ใต้นอนใต้หมอนแล้วก็แบบแลกกับเงินอะไรอย่างเงี้ย
แต่
แต่ของเราเหรอขว้างขึ้นราคาสุดฤทธิ์
มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจ
อ๋อพัน 4EVE แล้วก็เดินทางมาถึงตอนเป็น 4EVE สักที
ตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้น
เอ้ยเลิศน่ารัก
น้อยแต่
โอ้ยพี่ไม้
มากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
คิดถึงใช่ไหมพี่ไม้ เนี่ยทุกคนเริ่มคิดถึงตอนตัวเองเป็นเด็กอะ คือเข้าใจเลยอุ้ยขนลุกอยากร้องไห้
ดูน้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมา
โอ้ยแสบตา
ย ฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่ แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจ
ตอมอเชื่อว่าทุกคนดู MV นี้เราอาจจะกลับไปย้อนถึงตอนตัวเองเป็นเด็ก
ตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดี
แน่นอน
แค่ไหน
<laughs> ตอมอรีแอค ตอนแรก MV เนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะสำหรับตอมอสว่าแบบมีความน่ารักมีอะไรแต่เราไม่คิดว่ามันจะ fulfill เราขนาดนี้นะครับผมพอเราดูจบไปดูไปเรามาตั้งใจดูดีๆอ่ะมันเกิดมาตั้งแต่ว่า แต่ละคนเนี่ยเคยแบบ คุยกับตัวเองเมื่อตอนเด็กๆถึง10ปีข้างหน้านะผมว่า เฮ้ยจะเป็นยังไงนะแล้วก็พอได้ครบ10ปีแล้วก็กลับมาย้อนดู มันทำให้เรารู้สึกแบบคิดถึงถ้าย้อนกลับไป10ปีตอนนั้นตม.ก็น่าจะอายุ 18-19 ซึ่งมันเป็นวัยที่เรารู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยมีความเครียดเท่าไหร่เป็นวัยที่ตั้งใจเรียนเป็นวัยที่พยายามทำตัวเองให้เต็มที่เรียนให้เต็มที่พ่อแม่กิจกรรมเต้น cover คือตอนนั้นมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคือเราก็เข้าใจในที่เขาจะสื่อเลยว่าแบบทุกคนต่างมีความคิดถึงในของตัวเองในอดีตเหมือนกันทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแต่ละคนอาจจะได้เคยทำงานหรือว่าทำนั่นทำนี่หรือว่าจะเด็กๆอยู่ก็ตามนะครับผมทุกคนมีความทรงจำที่ดีหมดนะจ๊ะ แล้วพอมาถึงฉากสุดท้ายทำไมตอมอถึงร้องไห้ตอมอเชื่อว่า ถ้าทุกคนลองดูอีกรอบแล้วเอาใจอ่ะลองไปใส่ใน MV ดูอ่ะว่าการที่เราได้เจอสิ่งที่เราฝังมันไว้หรือความทรงจำในเด็กๆเมื่อ10ปีที่แล้วอ่ะ มันทำให้เรารู้สึก คิดถึงมันมากๆเลยแล้วก็เรารู้สึกแบบว่า เฮ้ยเป็นผู้ใหญ่มันเหนื่อยเหมือนกันเนาะใช่ไหมทุกคนทุกคนคิดเหมือนตอมอปะ ทุกคนลองย้อนกลับไปดูนะตอนนั้นคือมันเหนื่อยที่สุดมันก็แค่วิ่งเยอะเหนื่อยที่สุดมันก็แค่เดินไปซื้อของหรือว่าเหนื่อยใจที่สุดมันก็แค่เรียนไม่ได้สอบตกหรืออกหักแต่พอเราโตมาคนที่โตแล้วหรือว่ายังน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับผมตอมอบอกได้เลยว่าจงเก็บเกี่ยวความสุขตอนวัยเด็กให้ดีที่สุดนะทุกคนอีก10ปีข้างหน้ามันไม่อาจจะไม่ได้มีความสุขแบบบริสุทธิ์เหมือนตอนเด็กๆหรอกเรารู้สึกว่าตอนนี้เรามีทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้สนุกและมันไม่ได้ง่ายและมันมีแต่ความเครียด แต่ในเมื่อเราต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะทุกคนเนาะมันก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ถูกปะก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ทุกคนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่อย่างมีคุณภาพนะครับผมและก็ขอให้ความทรงจำใน10ปีที่แล้วของทุกคนเนี่ยเป็นบทเรียนที่ทำให้ทุกคนเติบโตไปได้อย่างเต็มที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตนะครับผมตม.ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับการ react ของตม.นะครับผมมันสนุกมากๆเลยแล้วมันก็รู้สึกทัดใจเรามากๆเนาะใช่ปะตม.ไม่รู้ว่าตัวเองพูดรู้เรื่องไหมอ่ะแต่น่าจะรู้เรื่องแหละใช่ไหมนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะวันนี้ตม.ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง 4EVE อุ้ย เพลงดีมาก
ดูน้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน